นี่แม่งวะ
สบายดีเนาะ
สบายดี
ลมฝ่าอยู่ฝน
เขาสิยืนกินดีๆบ่นี่
วันนี้ ยืนกินเอาเออนั่งนั่งลงกับมง่
นี มื้อนี้เรามากินหอยนางรม
นี่ อ่า ครั้งแรกของนางหน่อยสิกินเนาะ
ครั้งแรกที่สิกินมันสิบ่คาววะ
สงสัยกินนะสิ แลนเมื่อคืนนะนางหน่อยกินแล้ว วัตถุดิบของเรากับที่มี
เครื่องเคียงอ่ะเออเออ
เดี๋ยว เออเครื่องเคียงเนาะลืมไป
นี่แจ่วซีฟู้ด
เจียวซีฟู้ดแล้วก็
ยังวะเขาเอิ้นหยังวะ
พริกเผา
เออพริกเผา
ผักเกษตรเนาะเก็บอยู่น้องเมื่อกี้
เกือบตกเมื่อกี้นี่เกือบตกน้อง
แล้วก็ผักกระถินนี่ข้างๆเฮือนเท่านี้แหละ อ่าผักหอมนี่เข้ามาถอดเอาเองเฮ้
ฟักบัวเจียว
บ่แม่น บัวเจียวหมักนาวนิดนึงเนาะ หมักนาวนี่ก็สิไปเดะเป็นปลานิดนึงไว้ในตู้เย็น มามามา โอ้มีพริกน้ำพริกน้ำลืมลืมมันโปกไว้หน่อยบ่เห็น ผักชีพริกแล้วก็ผักเทียม
ต้องไข่เออแบบต้องโคนหาได้เวลาสิกินเนี่ย
สิกินต้องคนห้ามบ่นี่อ๋อ
มามามา
นี่วงกินกับ
มันจะเป็นจังไดวะ เจ็บปากเลย
มันก็ขาวๆหน่อยหนึ่งเนาะ
เหม็นเหม็นข้าว
ฮะ นี่ มื้อนี้ก็บิ๊กปอมมาอะไรบิ๊กปอมมาทายให้เนาะ
ทายอย่างเดียวนะคะแล้วทายอย่างเดียว
แม่นทายอย่างเดียวบ่ต้องกินนะ ประมาณสาวตัวเนาะ ห่าน ไอดอล หอยหอม หอมไม่ดีไป นั่งลงก็ได้นั่งลง
เอาทานี้ดีไหม
อืมทายมันสิมันจะง่าย
สบายสบาย
อุ้ยลองลอง
กลัวนะกลัวโกโก้เลยดีแล้ว อ่ะหัวหอมหน่อยหนึ่งเนาะ ดีกิน
ยืนยืนกินคือเก่าเลยแหละอะ
แมนใส่ผักเทียม พริกหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ ขั้นโคตรหมักสมบีบมะนาวใส่หน่อยหนึ่งเอา
คันมักเข้มเลย
ใส่เกลือ
มาเคี่ยวใส่เกลือ ขั้นหมักเจ้าดิ
ใส่ใจ
ได้อยู่ได้อยู่
หมกอีหยัง
ต้องมีซีซันหน่อยหนึ่งแล้วเนาะ น้องหน่อยกำลังมาตรงเฮียนเนาะเบิ่งสภาพเครื่องยังเสือขาวนังเฮียนอยู่
ใส่ผักเทียมเจียว เบิ่ง
เสือ
ใส่หัว
สภาพ
เสือเสือบ่ซักเนาะนางน้อย
หอม เนาะต้องใส่บักพริก เพิ่มหนึ่งวะ พริกเผาเออ
เขา
กระเจียวซีฟู้ดเนาะละลงไป
ใส่ผักเทียม
โอ้ยคำใหญ่
ตัวนี้เขากินกับวะ
แมนเอามาบัดนี้ โอ้คำใหญ่แต่ว่า
กินเหรอ
กินแล้วบ่คึกบ่คืนเนาะบัดนี้ มา
อีกใส่นี่
อืม
เป็นจังได
จับ เฮียสิกูบ่ได้หน่อย แกมผักกระเทียมเข้าไปอีก อืม
แซ่บ
หวาน
มันก็บ่คาวเนาะ
ก็บ่ข้าวเกินไปเนาะ แต่ว่าเฮียใส่ไอ้เบิดเนาะเสือกระเซ็ตพร้อมกันครับ ป่าเส้นมือซื้อมาพร้อมกัน ยังไงเนาะสิจ้องให้พี่ปอมกินอยู่
ตัวหนึ่ง
อืม
หลายแท้
อืมขึ้นไปก็หลายแล้วนะ
อืมทางแดงเนาะกินไปใจ
ก็ก็แซ่บนะ มันก็บ่ได้คาว
น่าจะน่าจะข้าวอยู่กินเปิดไปเนี่ย
คิดว่ามันสิคาวนะมันก็บ่คาว
น่าจะข้าวว่ะ
คาวเดียวเบิด
น่ะ แค่นี้มีคนตบหมูไข่เขามาสั่นมันเงียบกิ๊บเลยเมื่อกี้นี่ นะใส่ผสมเทียมไปน้ำ ใส่พริกน้ำน้อยลายเนาะ
อืมคำที่สอง
โอ้ หัวหอมใหญ่เออหัวหอมแดง กระถินนี่จริงๆเลยอะใส่น้ำกันได้ว่าแกมกับกันเอาเดี๋ยวเดี๋ยว พริกเผาเนาะยังพริกเผาเนาะ มักได้ใส่ได้กับพริกเผานี่ มักน้อยใส่หน่อย
ข้ามักใจ
ถ้ามาข่อยก็ใส่ใจ
คือลิ้นไปสองเทื่อแล้วหมกเนี่ย
อืม อ๋ออ๋อ
เห็นปะ
มามานี่ดิ อืม
เดี๋ยวก็ไปกินผักกันเนี่ย ผักกระเฉดนะ
อืม ทุกอย่างปลอดสารพิษเนาะ มึงเว้นมือเกาะมั้ยเป็นผิดเป็นไผ่มั้ยเนี่ย
แบบว่าผักบนอื่นนี่สิมีเคมีปนนะ
เป็นหยัง
แต่ว่าผักอยู่นี่นี่บ่
โมมิ
<laughs> ยายาสุรินทร์ซะเขาจะสิขึ้นหมกกันเนี่ย
ยังก็เอาไหมไหม
ยังขึ้นหมกอยู่
บือบือบือ
อืม บางคนก็สิว่าเฮ้ยคือมาขี่อวดแต่เอานั่นอันนี้มากินนะพวกอาหารถั่วลงทะเลนะ
ใส่หลายๆเลย
โมเมนต์นั้นน่ะเนาะคือ อันนี้ยังหน่อยก็บ่เคยกินเพราะว่าพวกเฮาก็ เติบโตมาในแบบตรงไฮ่ตรงนาแน่ก็ บ้านเพื่อนเฮาอาจจะบ่ได้ร่ำรวยเออ
เขากินแต่กับปู
กินแต่กับปูของปูหินสินะ ปูทองหน้านี่นะ อืม
แพงนะขับไปอีกได้กับปูฮีนค่ะ
ปูหินอยู่ห้วยห้วยบ้านทั้งหลังเนาะ ก็คือแนวใดที่ว่าน้องนุ่งบ่เคยกินหรือว่าครอบครัวเฮาบ่เคยกินข้อยก็อยากเอามาซื้อซื้อมาให้ลองกินแล้วก็ ให้ได้ลองกินอันไหนเนาะครั้งหนึงเนาะก็ได้ ยามมีเงินก็ซื้อมากินเนี่ยแล้วนะมันก็บ่ได้แพงขนาดนั้นเนาะ เหมือนว่าเฮาสิได้กินทุกมื้อทุกวันขนาดนั้นเฮาก็กินพอได้ลองแล้วก็ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะอันนี้ก็ครั้งแรกของนางน้อยที่ว่ากินหอยนางรม ผมนางน้อย
หอยนางรม
เออได้อยู่ได้อยู่เกือบ
คันหอยหอยนางลี่เลย
หอยนางดีเนี่ยแล้วอยู่ตั้งบ้านเนี่ยแล้วเผาแล้วอันนั้นปลาดี
อืม
มา หัวเขียวปักเทียม จะใส่โคบอยู่ว่างหน่อยจะกีฬากินของพริกน้ำเนี่ยเลย
อืม เอาบ่ใส่มันเผ็ด
เอาบ่ใส่บ่
หอม หอมแม่ปณี
มียังหอมแบบนี้
อุ้ยจะได้เห็ดเฮียค่ะ
นี่เนาะ อ๋อขอโทษขอโทษ นี่กันเฮียเนาะขอโทษได้ไร อ่ะผมเป็นยังดอกโตเสร็จดีเลยเนาะ บางทีเรา
ไฟแดงอีกแล้ว
ฮะ หน้าใส่นิดนึง ถือเบิร์ดเบิร์ดอะไรเบิร์ดเอาหนึ่งละเลย ถือนายหน่อยเบิร์ดแล้วเมื่อกี้สีปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
บ่ได้เขาห้อยเลยถึงหนาคนนี้แหละ
มา
มันแบบ
อืมอืมถือได้ขึ้นกันนะเอา มา ใส่เข้าไป โอ้มีปอก
แล้วก็มัน
มือไหมครับเด้อ
แบบใส่อันนี้หลายๆเนี่ยมันจังแซ่บ
อืม ขอบใจหาไอดอลเก่าเนาะไอดอลบอกสิ ไอดอลหรือไอดอลเนี่ย ไปปั่นน้ำเพิ่น ครับ อาหารทะเลขั้นอยู่บักเซ่เนี่ย สดกว่าหมู อ่ะนี่แหละเนาะไอดอล
หาในยืนนึงในปากเซนบ่
แมนเพราะว่าขาหนึ่งแล้ว รถลมแล้วเจ็บขาเฮ้ แมนนะ
เราสีดาอะไรปะเนี่ย
วอยอวอยอเนาะ
คือว่ากูยังดีอยู่เลยวะ
แพงเด้อแพงเด้อไอเด้อ เอาละเข้าไปเจ้าซีฟู้ด มา เขาสิกินได้จักหน่วยวะเนี่ย ขอกินไปแล้ว
เบิร์ด
สี่สี่หน่วยเหรอตัวนี้
เขาบ่จือ
มา เอาจะขึ้นไปใส่อันนั้นพริก ของหัวหอมหอมแรงหน่อย
อ๋อคือว่าเขาบ่มาพักเที่ยง
เดี๋ยวปลาเกียวหอมเกียวนี่เด้ อืมแมวก็พ่อแมวเนาะอ่ะ อันกินยังก็อยากกินน้ำแมวนี่ก็ได้ อีเป้ก็แลนแป๊บแป๊บแป๊บอยู่คน อ่ะอีกคำหนึ่ง
เออมันออกมาแลนอยู่เนาะ
มา อืม อืม
เดี๋ยวเราใส่
รู้สึกจังไดนำหน่อย
ฮะ
กินกินกินเข้าไปได้รู้สึกแนวใด
กระแสบ กะหวานดี
ว่าน
หมกบ่หรือว่าอิหยัง
ว่าสัมผัสสัมผัส
<laughs> โอ้
คือการสัมผัส
อืม หยอดนี่ลืมทินนะหยอดนี่
คือว่าซะ
กระถินลืมทิน
กระถิน
อืม
บ่แม่นสะตอบ่
อืม
เฮ้ยจะปีนก้นเขากล้องนี่ละอีนี่ ปีนหน้าเขาเนี่ยเออ เอามาอีกความไอเฮ็ดให้ มามาที่มึงกินกันไหนบอกมา
โอ้ สิบ่เจ็บบ่
ไป
สิบ่เจ็บบ่อ้ายเฮ็ดให้
ก็ละ ก็ละเจ็บเอ้ยก็ละเฮ็ดไม่ดึงอันนี้เฮ็ดให้ ฮะรีบปอม
สบายดีทุกคน อ่า
รีบปอมมาไหมเนาะ
นี่เป็นครั้งที่สามเนาะไปเวียงเราก็ได้กินอยู่ กินหอย
กินไปก็
กินหอย
อ๋อแล้วไปซะคือว่า
บอกก็ได้บ่
มันมันไก่เกินไปว่ะ
บ่บ่บ่ไกลบ่ไกล
อ่า
งามงามพอดีงาม
ก็พริกเผา
พริกเผา บัดบัดพริกเจ้าเลยมันเป็นยังไง
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
เอา เทียบ
นะ
เทียมเจ้า
เจียว
อ๋อ
ตัวนี้เขาสิบ่มีเอฟเฟกต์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 ตบยังเนาะแบบทายเดียวๆแล้วก็
ใส่ยังไงวะเบิดล่ะ
ยังน่ะ
คือเบิดล่ะวะ
เดี๋ยวนี่นี่ยังไม่ทันใส่
อืม
ของพริกนี่เดี๋ยวใส่และบ่ผักเทียม
ซีฟ้า
เจียวซีฟู้ด
เอาแต่สิรินนะมา
อ่ะทำหน่อยมามา มา เอาติดเว้ย
ไงมันติ
คอยคอย แม่ผู้สาวหน่อยนะคอย
จะมาแตบมาใส่หนา
ย่างย่างย่างยังไม่ได้กิน เออทั้งหลังกับเขาหลบมือถือมือนี้ไอ้น้องทหารกับสิมาเกี่ยวเขาเนาะคุณ เต็มอยู่คุณ ไอ้น้อง ทหารเอายางเต็มอยู่
กินวันนี้รู้สึกว่าแบบว่า
แซ่บแซ่บ
ย่างย่างย่างยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวทุกคน
เออ
กินหอยมันผมกินอยู่ที่วิธีทุกคน
ก็ท่ะ
กินอย่างนี้
<laughs> อันนั้นเปลือกมันเลยก็เลือก
บอจะต้องดินจะเอาสีมันออกแล้วจะกินเหมือนมัน จะว่านี่คือวิธีที่ถือ
เฮ้ยอย่าบ่บ่บ่สมุนกันหลายโต แลนอยู่ดิงดิงสเปกหาวหาว ฮะ
โอ้ย
โอเคแป๊บนึงเด้อ
ลกแล้วได้ลกแล้ว
ไอ้ละยางขายก่อนครับนี่
ยังวะ
ไอ้เปล่า เอาหน่อยอีกคำหนึ่งเนาะ เมื่อคืนนี้ตอนแรกน้องหน่อยวันนอนนอนแลน <laughs> คือมันคือเลย เฮ้ยลักกี้ลักกี้บ่บ่เฮาบ่เฮา
บ่ปานนั้นต
สมุนก็สิแบบเฮานิดนึงเนาะไอ้น้องทหาร
ี
ขึ้นแล้ววะก็ขึ้นแล้ววะ
เอาเป็นเป็น
เอ้ามันคำแล้วเด้อ
เป็นยังจะมากินหอยหรือคือควะ
ก็ใช่
เอาจะคือว่าคือ
เอาหอยนางรมเขากินแล้วมันสิคึกเดี๋ยวมีเหือมีแห้งกำลัง
แม่นบ่ ว่า
แลนกำลังบังซ่า
อืมอืม
แต่ช่วงบ่อยๆเนาะ ช่วงนี้มันสิเป็นแบบคล้ายๆแบบ ย่ำเกี่ยวเขานะ
ยามหัวหลุมบ่
เออไอ้น้องทหารกับยางกายแวบปั๊บแวบปั๊บ
เอาคำคำที่สองดูก็
อืม
อืมอืม
ย่างย่าง ย่างโมเปลี่ยนกูอีก โอเค ไปไปไปลบลบ น้อยดีทางเลยนึงถ่ายคลิปกับซีรีส์ดาวหน่อยนึงเนาะไอ้น้องทหารกับยางกายแป๊บแป๊บแป๊บ เลยโอเคไปเลยไปเลยยางเลย เขากองได้หน่อยนึงก็ได้เบิ่งตัวเอง น้องเกี่ยวเขาเนาะ มา จับ อ๋อยังอีก บอลถ่ายคลิปก็สิยุ่งยากหน่อยนึงหน้าบ้าน ทีมงานก็ย่างกายไปบับไปบับ พอแล้วพอแล้วสิปีพอแล้ว
เบิ่ง ข้างหน่อยดิ
อืมนี่บอก
เบิ่งข่อยกันจ้ะ
เอามองมึงอยู่นี่ มองกูเดี๋ยวถึงไหน มา สลับกันทั้งหนึ่งแบบนี้หน่อยเอาถ่ายแล้วบอกก็บอกบอกเว้ย อีกอีกเนาะ นนๆจะได้กินของ บ่ค่อยได้กินนะนะนนๆกินเท่านึง แต่หน่อยมันครั้งแรกเนาะ พวกบัวในห้องเบิร์ดเอาไว้มั้งเอาไปใช้ไปละ
เจ้ามาเคลียร์มันออก
แม่นบอก ไป เผาโอ้กินได้บุดีได้แบบนี้เด้อ
คือว่าจะ
แซ่บ เออลาเข้าไป ถือดีที่ละกล่องก็ได้
เย้
เออมา มา
เอา
อืม
เรียบร้อยแล้วอะฮะ
อืม
อืม
มองหน้าก็เมาแล้ว
รสชาติ
มามาอีกคนลง
เขาคือบุเคียวเออเขาคือบุเคียวหมองที่มันหลบนะ
หน่อยมาอีกคนหน่อยมา คนหน่อยแล้วเขาก็จะให้พี่ความกินต่อเนาะ ตอนนี้หัวหน้าเขากับหัวหน้าซ้ายเขากับตัวคอเขาแหละ สงสัยเติมไปหลายๆเปียกยาง
เจอทีมงาน
เริ่มนะ แม่น
ใช่สิงาม
เจอทีมงานแล้วเนาะ ตามภาษาเนาะขั้นขั้นได้กินเราแล้วก็เป็นคนละคนเลยพอเขาก็ได้ หายก็บ่ได้ ขั้นหายมันก็จะพิกันได้ซื่อจะได้กับเป็นพอเขาแหละเนาะ หัวใจไปดูดหน่อยนึง
ดราม่า
โอ้ยเสร็จเด้ อืม อืม ครับ
คำสุดท้ายวันนี้
อืม ก็สิมานี่เนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มากินหอยนางรมเพราะว่าอยากให้น้องนางน้อยลองเบิ่ง เป็นยังไง ขอบใจทุกคนที่ติดตามเนาะซองให้น้องพากินหรือว่าซองให้น้อง เฮาคือเก่าแหละ
ใครยังกินอยู่เอาชีวิตคลิปล่ะ
โอ้ยแซ่บหลายโอเค ปิดคลิปละเจอกันคลิปหน้านะขอบใจทุกคนที่สนับสนุนพวกเรา มาตลอดเด้อขอบใจหลายบ๊ายบาย